สดีค่ะพบกับ DOO MAI นะคะ วันนี้พวกเราจะไปดู YinWar นะคะ X เอ่อ dtac อี พี ที่หนึ่งนะคะตะกี้พวกเราดูย้อนเนาะ
ใช่ ย้อนเดี๋ยว
โอเค
ดูไว้นะ
ไปเลยจ้า
คอยตามใจ
ใหญ่ๆ
เอาอีกแล้ว
อ๋อ
โอ้โห
มาแบบในแบบ
ไม่ยอมแพ้กันจริง
เล่นใหญ่อะไรขนาดนี้หยุดเล่นทักทายแฟนคลับไปเร็ว
สวัสดีครับ ผมวอวนรัตน์ dtac ครับ
สวัสดีครับผมหยิ่นอานันท์ dtac ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยพนักงาน
นามสกุลเดียวกันได้ไงอ่ะ
อ่า
เฮ้ยจะมาเล่นใหญ่อะไรกันเบอร์นี้พอแล้ว
ที่ผมเล่นใหญ่นะครับเพราะว่าวันเนี้ยผมจะมาเอาชนะคุณครับผม
อ่ะ ชนะผมเหรอโอ้ยากแต่อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราสองคนแต่งชุด dtac นะครับเดาได้ไม่ยากว่าเราจะมาเป็นพนักงาน
เฮ้ย
dtac กันหนึ่งวันเพื่อแข่งกันแนะนำ
มีโลโก้ให้ด้วย
dtac Reward Coin ครับ
พูดถึง dtac Reward Coin เนี่ย คุณรู้จักมันดีหรือยังฮะ
อุ้ยผมใช้มาตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้ว
โอ้โหจริงเปล่ามันมีถึงขนาดยี่สิบปีเลย
เดี๋ยวมันยังไม่มี
สองขวบเลยไหม
ผมรู้อนาคตเลยผมใช้รอแล้ว
ยังไม่มี
dtac Reward เนี่ยเขามีของให้แลกเยอะแยะมากมายไปหมดยิ่งพิเศษตอนนี้เนี่ยเขามี dtac Reward Coin ให้สะสมอีกและที่ผมยอมแข่งด้วยเนี่ยนะเพราะว่าภารกิจเขาเนี่ยง่ายแล้วก็ของรางวัลคือกินเรียบ
กินเรียบกินเรียบโอ้โหถึงคุณจะอยากได้ของรางวัลมากแค่ไหนเนี่ย
กินเรียบ
แต่ผมบอกเลยสภาพอย่างคุณเนี่ย ไม่มีวันชนะผมแน่นอน
อ้าวพูดอย่างนี้ก็สวยดิน้อง
เอ้ามาดิ
สักตั้งไหมล่ะ
เอาอีกแล้ว
แต่แข่งอันนี้ได้นะ
หน้าร้าน
แต่ว่าอย่าลูบหัว สักลิงลมมา
ทำไมอ่ะ
สักลิงลมมา
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นพอแล้วพอแล้วไปเข้าคลิปด้วยไม่ก็เล่นอยู่นะเฮ้ยพอแล้วมาเข้ากติกากันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกติกาการแข่งขันกันเลยนะครับ
โอ้ย
Let's go
ภารกิจ Coins ตามใจ หยิ่นและวอต้องเป็นพนักงาน dtac หนึ่งวัน เพื่อแนะนำ dtac Reward Coin ครั้งแรกสะสมเหรียญ Coin เพื่อแลกรับสิทธิพิเศษบน dtac App ใครได้คะแนนจากการเชิญชวนลูกค้ามากที่สุดเป็นผู้ชนะ ส่วนทีมคนแพ้ก็ต้องดูแลอีกคนด้วยการตามใจหนึ่งวันเต็มไปเลย
โอ้โหแล้วตอนนี้ก็อยู่หน้า dtac Shop แล้วนะครับคุ้นๆอยู่นะถ้าผมชนะเนี่ยจะยอมตามใจผมจริงๆนะ
โอ้โห ต้องบอกว่าคุณพูดในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าผมสะสม dtac Reward Coin เนี่ย มหาศาล เรียกได้ว่า
เอาอีกแล้ว
ถ้าเกิดเอามากองเป็นเศษเหรียญน่ะ
เท่าไหร่ เก้า เก้าเหรียญ
กองแบบท่วมหัวคุณเลย
โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมบอกเลย ผมแฟนพันธุ์แท้ dtac Reward Coin ครับผม
อุ้ยแล้วถ้างั้นวิธีเอาไอตัวคอยเนี่ยมันเอามายังไงอะ
เออเออเออ
หัวเราะเลย
ผมไม่บอกคุณหรอก ผมไม่บอกคุณดีกว่า
เฮ้ย
ผมเก็บไว้บอกลูกค้าของผม
โอ้ไปขั้นนั้นแล้วนะจริงไหมเนี่ย
จริงจริง
แต่ก่อนอื่นเลยอะโทรศัพท์อยู่ไหน
อ่ะค้างไว้นะ
อ่ะ
เออ
เฮ้ย โอ้โหโทรศัพท์มาได้ไงวะเนี่ย ก่อนอื่นเลยนะดาวน์โหลดแอปมาก่อนแล้วเข้าแอป
ใหญ่มาก
อ่า
ปุ๊บ ล็อกอินปุ๊บ ได้เลย Special Coin ถึง เก้า coin ทีเดียวเชียว แล้วเงื่อนไขในการได้ coin เนี่ยนะ ง่ายๆเลยเพียงแค่ใช้จ่ายบน dtac App เท่านั้นนะครับผม หนึ่ง บาทก็จะได้ หนึ่ง coin เป็นไง สะสมง่าย แลกใช้ก็คุ้ม
คุ้มมะเนี่ย
คุณมาบอกเรื่องที่ผมรู้อยู่แล้วทำไม
เอ๊ะจะทำเป็นสุดๆโอ
จริงๆผมลองใจคุณผมวัดใจคุณว่าคุณจะรู้จริง้แบบ
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไปเลยครับ
ไปดีกว่าเดี๋ยวเวลาคุย
ไปไป
เฮ้ย เอาอีกแล้ว
หาเลย
อะไร ที่ไหนศูนย์ใหญ่จัง ใหญ่นะ แต่สยามก็ไม่น่าใหญ่ขนาดนี้
อืม
เฮ้ยยูโบ
อ่ะไหน เดี๋ยว โกงทำไม
โอ้
เฮ้ย เดี๋ยวกลางร้าน
เดี๋ยวเดี๋ยว คนเยอะนะ
สวัสดีครับ
อืม
มีอะไรให้ช่วยครับ
มาจ่ายบิลค่ะ
อ๋อจ่ายบิลสบายมากครับ เพียงแค่จ่ายผ่าน dtac App เนี่ย รับรองสะดวกสบายมากแน่นอนครับ เมื่อใช้จ่าย หนึ่ง บาทเนี่ย ก็จะได้รับ หนึ่ง coin นะครับ มี dtac App หรือยังครับ
ยังไม่มีเลยค่ะ
ขายเก่งนะเนี่ย
สนใจดาวน์โหลดไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเลยครับ จ่ายบิลตรงนี้เลยครับ ครับผมเสร็จแล้วครับมีอะไรสอบถามเพิ่มเติม
ต้องจ่าย ผ่าน
สามารถสอบถามได้ที่พนักงานได้เลยนะครับ
แอป
พี่ลองทำดิ
ครับ ขอบคุณคร
เดี๋ยวัยังไม่ครบกำหนด
บ แต้มแรกเป็นของผมครับ
อืมเย็นไว้เนาะ
เฮ้ย อะไร
แค่แต้มหนึ่งทำคุย โอ้สวัสดีครับลูกค้าเดี๋ยวผมไปหาเลยนะครับ คุณลูกค้าครับไม่ทราบว่ามีอะไรให้ช่วยไหมครับ
พี่หยินใช่ปะคะ ขอถ่ายรูปก่อนนะคะ
แฟนคลับ
รูปหนึ่งค่ะ
รูปหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ให้สองเลยครับ เอ่อ สรุปว่าวันนี้มีอะไรให้ช่วยไหม
พอดีเพิ่งไปย้ายค่ายมาค่ะ
เพิ่งย้ายค่ายมาด้วย งั้นดีเลยครับพอดีว่าทางนี้เนี่ยมีอะไรจะแนะนำนิดนึงนะครับก็อยากจะให้ดาวน์โหลด dtac App นะครับเพราะว่าแอปนี้แอปเดียวเนี่ยจบทั้งแพ็กเกจจบทั้งจ่ายบิลเลยนะครับผมที่สำคัญตอนนี้เนี่ยเขามี dtac Reward Coin ให้สะสมด้วยนะครับเดี๋ยวดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ย
ทำงานดีทำงานดีเป๊ะมาก
ขออนุญาตโหลดให้
จริง
เดี๋ยวพอโหลดเสร็จแล้วเนี่ยเข้าแอปจะได้ทันที Special Coin เก้า Coin เลยนะครับพอสะสมได้มากๆเนี่ยจะเอา
ขายเก่งขึ้นนะเนี่ย
coin ไปแลกสิทธิพิเศษต่างๆได้มากมายที่ dtac Reward นะครับ Welcome to ครอบครัว dtac นะครับ
นี่
ไปครับ ขโมย
<laughs> โอ้โห ขนาดนี้เลย
แสนแสนแสน
พูดนะ
เอา
โอ๊ย ตำจอ ตำจอ เป็นเครียดว่ะ
โอ้โห นี่บอร์ดแล้วยังเล่นอีกเหรอ ฝืนเนาะ คะแนนก็มีอยู่แค่นี้ ชิวว่างั้นเถอะ
ไม่ยอม
คุณลูกค้าครับ
เอ้า
มาแล้วครับผม
เฮ้ย
สวัสดีครับ มีอะไรให้ช่วยครับ
มันมันค้างอะค่ะ
อ๋อ นี่ครับ เข้าไปในนี้ครับ แล้วก็อัปเดต dtac App เลยครับ ขอบคุณครั บ
เชิญครับ
เป็นไงครับ ลูกค้าของผมคนเมื่อกี้เพิ่งให้ผมอัปเดต dtac App มาครับ ได้ไปหนึ่งแต้มแบบ สบายมาก นี่ถ้าเกิดเขา นี่ถ้าเกิดเขาเข้าไปในแอปอีกนะครับ ก็จะได้แต้มเพิ่มอีก เก้า coin เลยนะครับ ยังไงว่างๆเนี่ย อย่าลืมกด dtac App แล้วก็เข้าไปรับ Special Coin ด้วยนะครับ อะไรวะ
เก่งมาก
คุณลูกค้าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของผม ผมน่าจะทำได้ดีกว่า
อะไร นี่มาก่อน
งั้นกติกาสากลเลยน้อง
ยังไง
จำปง
จำบุ
คืออะไรอ่ะ
มันยุคไหนวะ
เอายิงอยู่ come on หนึ่ง
เป่ายิงฉุบ
สอง
แพ้ตลอด
โอ้ย ยินเอ้ยกลางร้านเลยยินเอ้ย
นายอานันท์คะ อุ้ย น้าพี่บอกคือช็อกมาก
แข็งเลยแข็ง คือโดนกระทำตลอด
คือช็อกไปแล้ว
ครับผม และนี่ก็คือเรื่องราวของ
โอ้โห วิธีแย่งลูกค้าใช่ปะ
คุณลูกค้าที่ดาวน์โหลดแอปนะครับ เป็นไงฮะ ได้รับ Special Coin เยี่ยมครับ
ขั้นแรกสุดเลยนะ เข้าไปใน shop คือเขาอาจจะขอให้เราโหลดแอป แต่ว่าเราทำไมคะ ไม่ดาวน์โหลดเลยจนกว่าเขาจะทำถ่ายคลิปน่ารักน่ารักให้เรา
ไม่
คือทำไงก็ได้เขาแบบทำคลิป อย่างน้องหญิงก็ขอเขาหนึ่งคลิป น้องแนนก็ขอเขาหนึ่งคลิป คนละคลิป โอเคเนาะ โอเค สุดยอด ไปแกล้งกัน ไป ลุย เย่ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
พอดีวันนี้มาดูแพ็กเกจเสริมอะค่ะ
ดีเลยครับ มี dtac App กันหรือยังครับ
ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มีอะค่ะ
ถ้างั้นดาวน์โหลดเลยครับ เพราะว่าทั้งจ่ายบิลทั้งซื้อแพ็กเกจเสริมอะไรเงี้ย ครบจบที่แอปเดียวเลยนะครับ
สามารถสะสม dtac Reward Coin ได้ด้วยนะครับ นำไปแลกสิทธิพิเศษต่างๆได้ที่ dtac App นะครับผม
ขอท่าน่ารักน่ารักให้ดูหน่อยได้ไหมคะ จะไปลง story อะค่ะ
น่ารักน่ารักเลย
เอาเป็น
เอ่
ไอ้ท่าไหนดีนะ
อ
เอาท่านี้แล้วกันครับ
โอ้คนหรือแมว อ่าครับ
ยอมทำกดเหรอ
แต่ติดเจ็ดชิ
ได้ครับได้ครับ
โอ๊ยตาย
หวานเด้อ
โอ๊ยตายแล้ว
สวัสดีครับ สนใจมาอยู่ dtac กับเราไหมครับ ดาวน์โหลดแอปเถอะนะครับ เยี่ยมมากๆเลยซาราเฮโย
โอ้ย
ขอบคุณครับ
ตัวเล็กเนาะน่าพกพา
โหลดเลยครับ
โหลดเถอะนะครับ โหลดเถอะนะครับ
โอ้ยตาย
ยกเก้าอี้มาให้เลย
ได้ทั้งคู่อย่างนี้ก็ต้องแบ่งกัน เจ็ดสิบสามสิบ
แปดสิบยี่สิบ
ห้าสิบห้าสิบ
ถ้างั้นเอาหกสิบสี่สิบแล้วกัน เอ้าไม่
ได้ได้
ห้าสิบห้าสิบนะครับ
เอาดิ
แบ่งกันคนละครึ่งไม่
เอาดิ
คนละครึ่ง
ได้ตามนั้น
โอ้
โอ้ย
ย
ครับผมแล้วตอนนี้ก็เซตภารกิจของพวกเราทั้งสองคนแล้วนะครับ
ฉากนี้
เดี๋ยวเราจะมาสรุปคะแนนหาผู้ชนะกัน
คือมันรู้อยู่แล้วป่าว่าใครชนะ ทีมงานครับ ขอคะแนนแบบอลังการงานสร้างมา
เงียบๆไปน้อง เงียบๆไปน้อง
ไม่เป็นไรนะ คือแพ้เนี่ยก็ต้องมีน้ำใจนักกีฬา
แล้วแล้วของผมได้เท่าไหร่ครับ
ไม่ไม่ต้องคิดมาก ไม่
คะแนนผมล่ะครับ
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
ผมแพ้ได้ไงเนี่ย
เฮ้ยมัน
ไม่ผมแพ้ได้ไง
โอ้ยไปไปแพ้ก็คือแพ้ไม่ต้อง
ยอมสาร
ครับผมอดใจรอ อี พี ต่อไปไม่ไหวแล้วนะครับ ที่ผมจะคอยโดนพี่หมดคอยตามใจนะครับผมก็ไอ้น้องเตรียม dtac Reward Coin มาให้เยอะๆนะครับ
มันไม่ใช่ปัญหาอะไรครับ เพราะว่า dtac Coin ผมเยอะแบบ อื้อหือเป็นมหาเศรษฐีของ coin อ่ะรู้จักปะ
อุ้ย ขั้นนั้นเลยบอก
ไม่ธรรมดาผมบอกเลย แต่ว่าคุณต้องเลือกวันมานะ วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนเนี้ย เลือกมาวันใดวันหนึ่งเดี๋ยวผมเปย์คุณเอง
ทำไมต้องเลือกระหว่าง สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกา
อืม ถามได้ดีมาก เพราะว่า สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนเนี้ยเป็นวันแรกแห่งชาตินะครับ ก็คือทุกคนสามารถใช้ เก้า คอยแลกของได้ เก้า อย่างนะครับ แล้วก็แลกได้นานถึง เก้า วันด้วย
โอ้โธ่
นั่นก็คือวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้
อ่าฮะ
เลือกมา เลือกวันมาเลย เดี๋ยวผมเปย์คุณเอง
ถึงวันจริงก็เก่งให้ได้อย่างนี้แล้วกันเปย์เยอะๆนะครับ ไปสะสม dtac Reward Coin ให้ได้เยอะๆก่อนไป
สบายอยู่แล้ว
เฮ้ยแต่ตอนเนี้ยคุณแพ้ผมคุณต้องเกาหลังให้ผมก่อน
คือมันต้องใช้ใช้แบบเนี่ยนะ
เฮ้ยแพ้ไม่มีสิทธิ์พูดแล้วเกาดิ
ความจัด
เออไปที่มุมพายส่วนสองเนี่ย
ดูดิ
พายส่วนสอง
เอาละ
พายส่วนสอง
ข้างบนไงข้างบน
อ๋อ
พาย
ไม่
จะรู้ไหม
นวดนวดนวดนิดนึงนวดอ้าว
ทุกคนครับ อย่าลืมมาติดตาม อี พี หน้านะครับ กับภารกิจ Coins ตามใจกับ dtac Reward นะครับ มาดูกันว่าผมจะเอา coin ไปเปย์อะไรหยิ่นบ้างนะครับ
อือฮึ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ กด subscribe ช่อง dtac YouTube Channel ด้วยนะครับ
อย่าลืมไปดาวน์โหลดหรือว่าอัปเดต dtac App กันนะครับผมแล้วมาสะสม coin เยอะๆกันนะจ๊ะ
เพราะ dtac Reward Coin ใช้ได้ตามใจสะสมง่าย
ใช้ได้ตามใจสะสมง่ายแลกใช้คุ้มกว่าครับผม
ครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ
บ๊ายบายจ้า
เอ้ยจะลอง
จ้า น่ารักนะจ๊ะ
อุ้ยช็อกมากนะไอ้ตรงนั้นอะ
เออก็แย่งลูกค้ากันไปอะไรอย่างนี้
อ่า
เนาะ ไอตรงอะไรอะจุ๊บไหลอะโอ้
จุบไหลนี่แบบโอ๊ย
ซีนนั้นคือแบบเฮ้ยซีรีส์เหรอซีรีส์เปล่า ทำเอง
พี่บอพี่บอคือช็อกเหมือนกัน
ไม่มีสคริปต์เออ ช็อกเลยจ้าเออนะคะ
น่าจะนอกสคริปต์แล้วล่ะ อื ม
จบการเรียนของพวกเราแล้วนะคะรอติดตาม อี พี หน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ สวัสดีค่ะ